สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรากลับมาพูดถึงช่วง Comic Fact กันต่อเลยดีกว่าครับ ในตอนนี้เรื่องราวความรู้รอบโลก Comic ของเรานั้นได้ดำเนินมาถึงตอนที่ ยี่สิบห้า กันแล้ว ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราก็ได้นำเสนอเรื่องราวน่าสนใจมากมายให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เลย ไม่ว่าจะเป็นจากจักรวาล ดี ซี หรือ Marvel ก็ตาม และในตอนนี้เนี่ยผมก็รู้ได้นะครับผมว่าท่านผู้ชมนั้นอยากจะรู้เรื่องราวน่าสนใจต่างๆกันแล้ว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาเริ่มรับชมรายการ Comic Fact ในตอนที่ ยี่สิบห้า กันเลยดีกว่าครับผม เรื่องแรกนะครับเรานำเสนอจักรวาล ดี ซี กันก่อน ท่านผู้ชมอาจจะเคยรู้จัก Green Arrow กันมานะครับผม ซึ่ง Green Arrow เนี่ยออกใน Comic Fact บ่อยมากนะครับเขามีข้อมูลเจ๋งๆมากมายให้เราได้รู้ ซึ่งในวันนี้นะครับผมความเทพของเขานั้นก็ยังไม่หมดนั่นเอง ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า Green Arrow เนี่ยแม่นขนาดไหน เขาแม่นขนาดที่ว่าเขาสามารถยิงหยดน้ำได้นะครับหรือว่าหยดน้ำฝนเนี่ยเล็งหยดน้ำฝนหยดหนึ่งปื้ดลงมาแม่งยิงโป้งโดนเฉยเลย คือแบบแม่นโคตรๆเผลอๆแม่นกว่าฮอคอายอีกมั้ง และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวน่ารู้เรื่องแรกของเรา เรื่องต่อมานะครับเราไปกันที่จักรวาลมาเวลกันบ้างดีกว่า เราจะมาพูดถึงวิชั่นกันนะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าวิชั่นเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ชีวภาพใช่ไหมครับผม เขาสามารถเปลี่ยนแปลงน้ำหนักของตัวเองได้ครับ โดยวิชั่นนั้นสามารถทำน้ำหนักของตัวเองเนี่ยให้เบากว่าขนนกก็ได้ หรือว่าหนักกว่า เก้าหมื่น กิโลก็ยังทำได้ ซึ่งถือว่าเป็นความสามารถที่มหัศจรรย์มากๆนะครับสำหรับหุ่นกระป๋องตัวหนึ่งเนี่ย เรื่องต่อมานะครับเราไปกันที่ความเวอร์ของ The Flash ครับผม หลังจากที่เราได้ดูคลิปความโม้ของ The Flash ไปแล้วเนี่ย เราก็คงจะรู้นะครับว่า The Flash นั้นมันเก่งเทพขนาดไหน ในวันนี้เรามาฟังความโม้ของมันกันต่อดีกว่า คือมีตอนหนึ่งเนี่ยอพาร์ตเมนต์มันกำลังจะถล่มใช่ไหมครับผม The Flash นี่ก็จะไปช่วยคนในอพาร์ตเมนต์ โดย The Flash นั้นเห็นแล้วครับอพาร์ตเมนต์เนี่ยถล่มแล้วคนจะตายแน่นอน The Flash นั้นเลยรีบวิ่งไปที่ห้องสมุดนะครับ แล้วก็ไปอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับพวกการสร้างอพาร์ตเมนต์เนี่ย แล้ว The Flash นั้นก็ใช้วินาทีที่อ่านจบเนี่ยวิ่งกลับมาภายในไม่ถึงวินาทีนะครับ แล้วก็สร้างอพาร์ตเมนต์ขึ้นมาใหม่แบบว่าในตอนที่มันถล่มเนี่ยก็หยิบอิฐมาต่อใหม่ต่อใหม่ต่อใหม่ จนอพาร์ตเมนต์นั้นไม่ล้มลงนะครับผมแล้วคนทั้งอพาร์ตเมนต์ก็รอดชีวิตมาได้ ด้วยความโม้ของ The Flash นี่เอง คือไอสัตว์โม้เกินไปแล้วอ่ะมึงจะอะไรขนาดนั้นวะแบบอพาร์ตเมนต์กำลังร่วงลงมาเนี่ย The Flash ก็ต่ออิฐขึ้นมาใหม่แบบทันเวลาพอดี คืออะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้น เรื่องต่อมานะครับผมมาพูดถึงฝั่งมาเวลกันบ้างดีกว่า โดยเรื่องนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องแบบเงินเงินทองทองสักเล็กน้อยครับ โดยเรื่องราวนี้เราจะพูดถึงราคาของโล่กัปตันอเมริกา ถ้ามาเทียบเป็นเงินจริงๆนะครับผม โดยโล่ของกัปตันอเมริกาเนี่ยมีมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท หรือว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์เลยนะครับผม ราคามันอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ล้านกว่าๆดอลลาร์นี่แหละครับ คือตีเป็นเงินไทยนี่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทอะแค่โล่อันเดียวนี่แบบแพงกว่าตึกทั้งตึกอีกอะมึงคิดดูว่าโล่มันแพงขนาดไหน ทีนี้นะครับผมมาพูดถึงเรื่องหนังกันบ้างดีกว่า เป็นการพูดถึงเกร็ดความรู้ของหนังต่างๆ แล้วก็อัปเดตข่าวสารนะครับ โดยท่านผู้ชมอาจจะเคยดูแบทแมนสามภาคมาแล้ว เวอร์ชันที่คริสเตียนเบลเล่นนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชันที่เทพมากนะครับทำออกมาได้ดีสุดๆ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าทำไมไม่เคยมีโรบินปรากฏอยู่ในเรื่องเลย โดยในตอนแรกเนี่ยกองถ่ายก็อยากให้มีนะครับผม แต่ไอคนแสดงแบทแมนคริสเตียนเบลเนี่ยไม่ยอมนะครับ คือคริสเตียนเบลก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้ามีโรบินโผล่มาแม้แต่นิดเดียวนะ เขาจะไม่ยอมแสดง ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับผมผู้กำกับก็ต้องยอมนะครับ คนเขียนบทก็เลยต้องเปลี่ยนบทให้นะครับผม สุดท้ายแล้วก็เลยออกมาเป็นแบทแมนแบบนั้นแหละครับ แต่มันก็ถือว่าทำออกมาได้เทพมาก เรื่องต่อมาก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับ เรามาอัปเดตข่าวสาร Guardian of the Galaxy กันต่อเลย คือในๆหนัง Guardian ก็ใกล้จะเข้าโรงเต็มทีแล้วนะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้ฟังถึงคนที่อยากดู Guardian เนี่ย คือหลายๆคนนะครับหวังว่าจะเห็นทีม Avenger ในเหล่า Guardian นะครับผม แต่ในตอนนี้เนี่ยข่าวล่าสุดมันได้ออกมาแล้ว จะไม่มีทีม Avenger ตัวไหนไปปรากฏในเรื่อง Guardian of the Galaxy สอง ทั้งนั้นนะครับผม จะมีแค่ทีม Guardian เท่านั้น ซึ่งบางคนก็อาจจะผิดหวัง แต่ก็หนังก็คงออกมาดีแหละครับผมเพราะภาคแรกทำออกมาสนุกมาก หนังจะออกมาเป็นยังไงคงต้องรอติดตามชมกันในโรงภาพยนตร์ ในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็บอกกันมาได้เลย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน ขอให้มีความสุขกับการดู Comic World นะครับ